เพชรสังฆาตนะครับ สมุนไพรไทยรักษาโรคริดสีดวง จะเป็นอาการเริ่มต้นหรือว่าอาการที่หนักแล้วก็หายมาหลายรายนะครับ เป็นสมุนไพรไทยแบบเก่า การปลูกก็ง่ายมากวันนี้จะปลูก ที่สวนสมุนไพรของเรา ผมกะว่าจะต้องขุดดินแนวนี้ ปลูกง่ายนะครับสำหรับเพชรสังฆาต แค่ตัดข้อปักชำลงดิน หรือเพาะปลูก ก็เกิดง่ายมากนะครับ สวนสมุนไพรพอเพียงของเรานะครับ เพชรสังฆาตนะครับ ตัดระหว่างข้อปักลงดิน ไม่ควรสัมผัสด้วยมือเปล่านะครับ เพราะมันคัน การกินนั้นถ้าเป็นโรคริดสีดวงนะครับ ห้ามกินสดๆหรือว่าเคี้ยวนะครับ จะทำให้คอบวมและระคายเคืองคันคอมาก ตัดสักประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราตัด สักประมาณ1ข้อมือแค่นี้ก็ได้นะครับ วิธีการทานรักษาโรคริดสีดวงนั้นจะต้องทาน ทันทีหลังอาหารทันที วิธีทานสมมติว่าตัดสักประมาณข้อนี้ แล้วทำเป็นแว่นยาวๆ เป็นแท่งยาวๆสักประมาณนี้นะครับ ยัดใส่กล้วยนะครับ เป็นไส้ว่างั้นเถอะนะครับ ยัดใส่กล้วยแล้วก็กลืนลงไปเลย ห้ามเพียวๆนะครับ เพราะว่ามันโดนผนังลำคอหรือปากของเรา จะเกิดการระคายเคืองและคันมาก อย่าให้สัมผัสระหว่างลำคอนะครับ นั่นก็คือ เอากล้วยมาเป็นตัวเคลือบมันก่อน เอาแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับ ฝานเป็นแว่นเล็กๆกะว่า เราทานได้ สมมติว่าเราผ่าจากข้างในนะครับ ก็ฝานเป็นแว่นบางๆสักประมาณนี้ ยัดเป็นไส้ในของกล้วย หรือเอามะขามเปียกนะครับ มา หุ้มไว้นะครับ เรียกว่าเป็นสารต้าน เกลือจิ้มเกลือนะครับ ผมขอใช้ศัพท์แบบง่ายๆ เพื่อลดสารบางอย่างของมันที่มีอยู่ในตัว ยัดใส่กล้วยจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็กลืนลงไปเลย หลังทานข้าวทันที ครับ บางคนก็แค่เดือนกว่าๆก็หาย บางคนก็ใช้เวลานานกว่านั้น 2-3 เดือนแล้วแต่อาการ ดูวิธีการปลูกที่ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้างๆต้นกล้วย ข้างๆต้นมะขามตรงนี้แล้วกัน สวนสมุนไพรพอเพียงของเรา แนวนี้ก็น่าจะเปาะ มันจะเป็นไม้เลื้อยนะครับ ปลูกง่าย ผมจะทำห้างหรือว่าทำค้างให้มันก่อน ดินแบบไหนก็ได้นะครับเพชรสังฆาตปลูกง่ายผมก็ลงหลักเพื่อให้มันยึดในวันหน้า แค่นี้เองครับ ตอนนี้ผมได้อัดเสาให้แน่นขึ้นเพื่อมันยึด ในวันข้างหน้า เพชรสังฆาต ปลูกง่าย ฝังลงแค่นี้ก็เกิดแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมมีเยอะ เลยจะปลูกทีให้มันเยอะๆไปเลยนะครับ การปลูกเพชรสังฆาตของผมเป็นแบบ ชาวบ้านง่ายๆไม่ต้องหลักการนะครับ เพราะเป็นพืชที่ปลูกง่ายมาก เพชรสังฆาตนั้นถ้าปลูกแบบมีหลักการก็ตัดประมาณข้อ รากมันจะออกอยู่ประมาณนี้ นี่ครับถ้าปลูกแบบมีหลักการ ปลูกติดครัวเรือนเอาไว้นะครับเป็นสมุนไพรอย่างดี ยางมันระวังนะครับคัน แค่ตัดส่วนนี้แล้วก็ฝังลงไปรากมันจะออกตรงนี้ ส่วนผมปลูกแบบง่ายๆไม่ต้องใช้หลักการอะไรมากนะครับเพราะว่า มันมีเยอะอยู่แล้วนะครับ เจ้าก็จะขยายมันต่อไป เนี่ยผมปลูกแบบง่ายๆนะครับ ก็แค่ฝังไปอย่างนี้เลย ครับนี่คือการปลูกเพชรสังฆาตง่ายๆแล้วก็ดินกลบ ก็เรียบร้อยนะครับ ปลูกเพชรสังฆาตนั้นระวังอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราตัดนะครับ ข้อมันระวังโดนยางมันนะครับยางมันจะคันมาก อันนี้ผมปลูกหลุมเดียวแล้วก็เยอะเลยเพราะว่ามันมีมากทีเดียว อย่างตัวนี้มันมีกิ่ง โผล่มานิดนึงผมก็ตัดแค่นี้นะครับ แล้วก็เสียบลงไปในดินเลย ส่วนตัวนี้มันหักออกมาอยู่แล้วก็เสียบลงไปอีกทีหนึ่ง แค่นี้เองครับการปลูกเพชรสังฆาตง่ายๆสมุนไพรพื้นบ้าน รักษาโรคริดสีดวง แล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกติของท่านสุภาพสตรี นี่ครับปลูกแบบบ้านๆปลูกแบบธรรมชาติจริงๆการปลูกของมันง่ายมากนะครับ แค่ตัดข้ออย่างนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับปักลงไปก็เกิดแล้ว อย่างนี้นะครับ ปลูกง่ายครับสำหรับเพชรสังฆาต สมุนไพรไทย ยาดีแต่โบราณ แค่นี้นะครับกลบแล้วก็กลบดิน ทีนี้ผมก็จะปักหลักแล้วก็ขยายไปเรื่อยนะครับ นี่ปลูกแบบบ้านๆปลูกแบบไม่ต้องใช้หลักการ ปลูกแบบวิถี ดูจะง่ายมากนะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ติดตามขอบพระคุณครับสวัสดีครับ